I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรุคันลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษโฟกัสย้อนรอยจังหวะพลาดสตีเวนเจอราร์ดลื่นจนวืดคว้าแชมป์ย้อนรอยนะครับสตีเวนเจอราร์ดกองกลางระดับตำนานของลิเวอร์พูลที่ถูกพูดถึงมากที่สุดจังหวะลื่นจนวืดได้แชมป์ในปี สองพันสิบสี่ ความเจ็บปวดยังคงหลอกหลอนชาวสาวก The Kop ไม่จางหายนะครับหากย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบสี่ ตอนนั้นเมื่อลิเวอร์พูล ทีมชั้นนำในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยุคเบรนแดน โรเจอร์ซึ่งเป็นกุนซือ ที่ทำทีมได้อย่างร้อนแรงโดยเฉพาะการชนะมา สิบเอ็ด เกมติดต่อกันและในขณะที่ทีมกำลังเข้าสู่การคว้าแชมป์อย่างที่สุด หลังต้องรอมานานนับ ยี่สิบ กว่าปี ซึ่งเกมในวันนั้นนะครับทัพหงส์แดงเปิดแอนฟิลด์ปะทะกับเชลซีของโจเซ่ มูรินโญ่เกมในนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อทีมอย่างมาก เพราะกำลังขับเคี่ยวลุ้นแชมป์ลีกที่รอคอยกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หากชนะเกมนี้ทางทีมของแบรนแดน โรเจอร์ลิเวอร์พูลจะประงาดคว้าแชมป์ในทันที แต่แล้วกลับกลายเป็นฝันร้ายของแฟนบอลเจ้าถิ่นโดยจบครึ่งแรกเสมอกันอยู่ศูนย์ศูนย์สตีเวนเจอราร์ดตำนานยอดกัปตันทีมหงส์แดงรับบอลคืนหลังพลาดจนลื่นล้มก่อนเป็นเดมบาบากองหน้าของทีมทางสิงห์บลูเชลซีฉวยโอกาสกระชากบอลพาขึ้นไปยิงนำ หนึ่งศูนย์ แล้วเป็นวิลเลียนยิงอีกลูกในช่วงครึ่งหลังทำให้สิงห์บลูเชลซีชนะ สองศูนย์ นอกจากจะพ่ายแพ้คาบ้านแล้วยังทำให้ทีมเสียคะแนนสำคัญจนได้จนทำให้แมนเชสเตอร์ช่วยเก็บแต้มแซงหน้าในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วเข้าป้ายหยิบแชมป์ไปครอบครองได้เลยนะครับส่วนเจอราร์ดการลื่นล้มในคราวนั้นกลายเป็นฝันร้ายที่เจ้าตัวต้องจำไปตลอดกาลและตัวเขาก็แขวนสตั๊ดโดยไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับทีมแบบเจ็บปวดมาจนถึงทุกวันนี้ แค่ซีซั่นเดียวนะครับมีโอกาสสูงที่ซาดิโอมาเน่จะบอกลาบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้ มีโอกาสบอกลาสูงมากฟลอเรนซ์ พาเทนเบิร์กนะครับเหยี่ยวข่าววงการลูกหนังเยอรมันตีข่าวมันมีความเป็นไปได้สูงมากที่ซาดิโอมาเน่จะบอกลาบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้ท่ามกลางกระแสข่าวลือว่าอัลอาลีกำลังแอบเหล่เขาอยู่ ซาดิโอมาเน่นะครับปีกชาวเซเนกัลของบาเยิร์นมิวนิกเจ้าสโมสรแห่งศึกวงการบุนเดสลีกาเยอรมันมีโอกาสสูงที่จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการเปิดเผยของฟลอเรนซ์ พาเทนเบิร์กนักข่าวคนดังในแวดวงลูกหนังของเยอรมัน มาเน่เพิ่งย้ายจากลิเวอร์พูลอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์ปีก่อนแต่ผลงานโดยรวมของเขาก็ไม่น่าประทับใจเท่าที่ควรจนทำให้ถึงขั้นได้รับการโหวตจากแฟนบอลว่าเป็นนักเตะในตำแหน่งเอาท์ฟิลด์หมายถึงทุกตำแหน่งนอกเหนือจากผู้รักษาประตูที่แย่ที่สุดของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันประจำซีซั่น สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม เลยหรอกครับ เรื่องดังกล่าวทำให้เกิดกระแสข่าวเกี่ยวกับอนาคตที่ไม่แน่นอนของมาเน่ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ก็มีข่าวลือว่าอัลอาลีทีมในลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบียอยากจะได้ตัวเขาไปร่วมทัพเพื่อที่จะเอาไปผนึกกำลังกับโรเบโตเฟอร์มิโนเหมือนสมัยที่ทั้งคู่อยู่กับลิเวอร์พูลกระทั่งล่าสุดนะครับพลาเซนเบิร์กระบุว่ามันมีโอกาสที่มาเน่จะบอกลาบาเยิร์นภายในตลาดรอบนี้โดยทางเสือใต้นะกำลังรอข้อเสนออย่างเป็นทางการอยู่และถึงแม้จะยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการจากทีมในซาอุดิอาระเบียแต่มันก็มีการเจรจาไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะ แก้ข่าวทันควันผู้จัดการยันเองยังไม่มีทีมจากซาอุทาบมาเน่ ผู้จัดการส่วนตัวของซาดิโอ มาเน่แนวรุกของไบเยิร์นมิวนิกยืนยันยังไม่มีการติดต่อหรือได้รับข้อเสนอจากสโมสรในซาอุดิอาระเบียเลยมาเน่ตัวเป็นข่าวได้รับความสนใจจากทีมในลีกซาอุดิอาระเบียโดยเฉพาะอัลอาลีที่เพิ่งได้ตัวโรเบโตเฟอร์มิโนไปร่วมทีมและต้องการได้มาเน่ไปผนึกกำลังอีกครั้งเหมือนสมัยค้าแข้งที่ลิเวอร์พูลขณะเดียวกันนะครับอนาคตของดาวเตะทีมชาติเซเนกัลในถิ่นเสือใต้ก็ยังคงไม่มั่นคงมากนักหลังมีข่าวว่าอาจจะถูกปล่อยตัวทั้งทั้งที่ย้ายมาเล่นในเยอรมันเพียงแค่ฤดูกาลเดียวแต่บาการีซิเซ่ผู้จัดการส่วนตัวของมาเน่ออกมาปฏิเสธข่าวเกี่ยวกับความสนใจจากทีมในลีกซาอุเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันพุธที่ผ่านมาโดยข้อเสนอของอาลีและสโมสรอื่นในลีกซาอุนะหรอไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดไม่มีการติดต่อใดๆเลยซิเซ่กล่าวแต่นี่มาเน่ปัจจุบันอายุสามสิบเอ็ดปีแล้วนะครับลงเล่นให้กับไบเยิร์นมิวนิกไปสามสิบแปดนัดในทุกรายการโดยทำได้สิบสองประตูกับหกแอสซิสต์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ทำไมต้องเป็นโรมิโอลาเวีย ลิเวอร์พูลของพวกเรามีแผนที่จัดการเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางจำนวน สามถึงสี่ คนสำหรับซัมเมอร์นี้เพื่อการปรับปรุงทีมใหม่ของเจอร์เก้นคล็อปและล่าสุดหงแดงก็ทำสำเร็จไปแล้วสองคนคาดการณ์กันว่าน่าจะมีอย่างน้อยอีกหนึ่งคนที่เดินเข้าสู่สโมสรลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลของพวกเราตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเกฟรินตูรัมอย่างหนักมาโดยตลอดแต่หลังจากผลงานของตูรัมจากศึกยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด ปีกับทีมชาติฝรั่งเศสแล้วประจวบเหมาะกับการที่เซ็นสัญญากับโดมินิกโซบอสไลได้สำเร็จแล้วลิเวอร์พูลจึงตัดสินใจที่จะไม่สนใจในตัวของตูรามอีกต่อไปซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้โรมิโอลาเวียกองกลางในวัย สิบเก้า ปีจากเซาท์แฮมป์ตันก็คือตัวเต็งของทีมหงส์แดงสำหรับกองกลางที่คาดกันว่าจะเป็นคนสุดท้ายที่พวกเขาเสริมทัพมาในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วทำไมต้องเป็นนักเตะคนนี้ล่ะด้วยวัยเพียงแค่สิบเก้า ปีเล่นในตำแหน่งตัวรับแบบธรรมชาติและมีสถิติการเอาชนะแท็กเกิลกับคู่ต่อสู้ได้ดีมากผ่านบอลก็ใช้ได้ประสบการณ์ในการเล่นชุดใหญ่มามีหมดแล้วในการเล่นกับเซาท์แฮมป์ตันซึ่งอยู่ในพรีเมียร์ลีกและสามารถเติบโตด้วยผลงานได้อีกเยอะ และสำคัญนะครับก็คือ การคว้าตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กับโดมินิกสบอสไลเข้ามาร่วมทีมแล้ว และทั้งคู่เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ที่สูงกว่าในตำแหน่งเบอร์แปดและเบอร์สิบและบวกกับผลงานของฟาบิโยในฤดูกาลที่แล้วที่แสดงให้เห็นว่าเขามีภาระเยอะมากจนเกินไปขณะที่สเตฟานบาเซติกเองก็ยังคงต้องเรียนรู้มากขึ้นลาเวียก็คือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบด้วยปัจจัยหลายๆอย่างและที่สำคัญเขาไม่จำเป็นจะต้องลงเป็นตัวจริงในทันทีสำหรับตอนนี้และสามารถที่จะรอโอกาสในการเป็นตัวจริงจากฟาบิโยได้เหมือนกัน ปัจจุบันลาเวียอายุเพียงแค่สิบเก้าปีเท่านั้นนะครับแต่ร่างกายของเขานั้นแข็งแกร่งมากๆโดยช่วงอายุเวลาเท่านี้นะครับมีโอกาสเรียนรู้ได้มากมายกับภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปสภาพร่างกายแข็งแกร่งวิ่งได้ตลอดทั้งเกม เก้าสิบ นาทีและที่สำคัญนะครับเป็นผู้เล่นที่ผ่านงานพรีเมียร์ลีกมาแล้วมีประสบการณ์สามารถลงไปเติมเต็มให้กับลิเวอร์พูลได้เป็นเด็กหนุ่มที่ต้องการพละกำลังในแดนกลางอย่างมากเพื่อที่จะเอามาวิ่งไล่เพสซิ่งและก็ทำให้ลิเวอร์พูลนั้น กลับไปอยู่ในทีมที่น่ากลัวอีกครั้ง โดยเป็นมิดฟิลด์กองกลางเชิงรับที่เก่งในเรื่องของการเล่นเกมรับและเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับนี่แหละครับคือคุณสมบัติที่ลิเวอร์พูลของพวกเราจะต้องคว้าโรเมโอลาเวียเท่านั้นนะฮะ มีดราม่าเล็กๆนะครับสื่อในประเทศอียิปต์โดยมันเกิดขึ้นหลังจากที่ดร.อัชรัฟโซบีรัฐมนตรีกระทรวงเยาวชนและทางด้านกีฬาของประเทศอียิปต์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ลงเล่นรอบคัดเลือกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นกับทีมชาติกินีด้วยนิ้วเท้าที่หัก และเขายืนกรานที่จะลงเล่นในเกมนี้และต้องทำการตัดรองเท้าเพื่อให้สามารถสวมใส่มันได้ และซาลาห์ก็ช่วยทีมชาติอียิปต์ชนะในเกมนั้นอีกด้วยซาลาห์ลงเล่นในนัดสุดท้ายกับทีมชาติอียิปต์ในเกมที่พบกับทีมชาติกินีเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งเกมนั้นเขาลงไปเล่นด้วยการบาดเจ็บที่นิ้วเท้าของเขาหักเขาจึงจำเป็นจะต้องทำการตัดรองเท้าเพื่อลงเล่นในเกมนี้ได้ เขาเข้าร่วมการแข่งขันในฐานะผู้นำของทีมชาติอียิปต์เพราะเขารู้สึกถึงความจงรักภักดีและมันคือหน้าที่สำคัญที่สุดของเขาแม้ว่าลิเวอร์พูลจะไม่ต้องการอยากให้เป็นแบบนั้นก็ตาม แต่ล่าสุดมีการเปิดเผยออกมาว่าที่แท้จริงแล้วนะครับโมซาลาห์ลงเล่นทั้งทั้งที่นิ้วเท้าของเขาหักตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วโมซาลาห์ได้ทำการตัดรองเท้าข้างขวาของเขาออกให้มันมีช่องว่างเพื่อที่จะบรรเทาอาการปวดของนิ้วเท้าของเขานับตั้งแต่เกมที่เจอกับสเปอร์แล้วและมีอาการบาดเจ็บอีกครั้งกับเกมที่พบกับทีมชาติกินี ก็เรียกได้ว่า มียืนยันนะครับภาพนะครับก็ไปดูกันเลยนะฮะ นี่คือสุดข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่หกกรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Lay it down into your love, I would love to drown. I need that story I used to hear.